สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ น๊อตตี้ ทอร์ค นะครับ วันนี้นะครับถ้าเราอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นสักที่หนึ่งครับผมแนะนำร้านนี้เลยครับชื่อร้านว่าซูชิโคจิแอนด์ราเมงนะครับสาขาสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะครับแล้วบรรยากาศที่นั่งจะนั่งขนาดไหนนะครับเราไปติดตามผมดูเลยดีกว่าไปเลยครับ เมื่อกี้นะครับผมก็เดินดูรอบๆนะครับสุดยอดจริงๆครับที่ร้านนะครับเป็นเหมือนบรรยากาศเรามาที่ญี่ปุ่นจริงๆนะครับและโซนนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นอาหารเดี๋ยวเราจะสั่งที่เป็น signature เลยแล้วก็เราเอาพี่นกที่เป็นเจ้าของร้านนะครับไปนั่งคุยไปสัมภาษณ์ว่าเรื่องราวนะครับก่อนที่มาเปิดร้านพี่เขาทำอะไรมาก่อนนะครับว่าเรื่องราวร้านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามผมดูนะครับสัมภาษณ์พี่เขาดีกว่าไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่นกที่เป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับพี่นก
สวัสดีค่ะ
พี่นกนะครับเป็นเจ้าของร้านชื่อร้านอะไรนะพี่
ชูชิโคจิแอนด์ราเมง
อ่า
ตรงนี้เป็นสาขาที่สองค่ะ
ตรงนี้เป็นสาขาที่สองนะครับแล้วก็เมนูที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี้เป็น signature ของที่ร้านเลยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับเนาะ
เป็นเมนูที่ลูกค้ามาก็คือต้องสั่งค่ะ
ต้องสั่งครับเดี๋ยวผมอยากให้พี่แนะนำสักหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างเมนูนี้ก่อนครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแซลมอนดองค่ะ
อ๋อแซลมอนดองตัวน้ำดองนี่คือทำเองไหมครับ
เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเลยค่ะ
ก็จะมีกุ้งดองด้วย
ค่ะ มีกุ้งดองแล้วก็จะมีหอยนางรมดอง
ครับ
ปูดอง แล้วก็ปลาหมึกดอง
อ๋อ
ให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลาย
แต่สองอย่างนี้คือลูกค้ามาจะสั่งรู้สึกว่าลูกค้าจะชอบเป็นพิเศษเลยเข้ามาที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
และอีกเมนูหนึ่งครับเมนูข้างหน้านี้ครับ
ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะคือต้องมีแบบนี้ค่ะ
ครับ แซลมอนใช่ไหมครับจะมีแซลมอนด้วยและมีปูอัดนะครับเนาะเซตของมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าที่ร้านจะเน้นแซลมอนสดสั่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ
สุดยอดครับ ครับ อ๋อครับ อืม อืม
แล่สดเลยค่ะ
ทุกๆวันใช่ไหมครับ
จะทุกวันค่ะ
สดทุกๆวัน
จะเน้นสดทุกอย่างเลยค่ะ
อีกเมนูหนึ่งครับเนี่ยที่ตั้งอยู่ร้อนๆนี่ครับคืออะไรครับ
หัวปลาหม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
หัวปลาหม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่นโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับคือ
อันนี้จะรองรับถ้าหน้าหนาวค่ะ แล้วกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้
อ๋อ ถ้าหน้าหนาวนะถ้าเรามาแล้วสั่งแบบนี้เนาะจะได้บรรยากาศข้างหลังด้วย
ลานเบียร์เดี๋ยวปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วครับมาเอามากินได้เลยโอ้สุดยอดจริงๆครับถามสักนิดนึงพี่พี่นกเมื่อก่อนนะพี่ก่อนพี่จะเปิดร้านตอนนั้นพี่ทำอาชีพอะไรอยู่พี่
ค่ะ ค่ะ ที่เปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่หน้ามอแม่ฟ้าหลวงค่ะ
เมื่อก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเปิด
ศิษย์เก่ามฟลจะรู้จักดีค่ะเปิดมานานแล้วค่ะ
รู้จักพี่นะ อ๋อแล้วเปิดมานานแล้วใช่ไหมครับพี่
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ
พอดีพี่เห็นทำเลตรงนี้แล้วก็มาคุยกับทางโครงการเขาบอกว่าเขามีพื้นที่เขาต้องการร้านอาหารที่เป็นที่ไม่ใช่อาหารไทยที่เป็นอาหารประเภทอิตาเลียนหรืออาหารญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
แล้วพี่มาเล็งเห็นด้วยทำเลอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะอีกหน่อยตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในเชียงราย พี่ก็เลยปรึกษากับเชฟที่หน้ามอแม่ฟ้าหลวงที่เขาเปิดร้านอาหารซูชิโคจิอยู่
ครับ อืมอืม ครับ
เพราะว่าพี่มั่นใจในฝีมือรสชาติอาหารของเขาสาขานู้นลูกค้าก็เยอะ พี่ก็เลยปรึกษากับเชฟแล้วทำหุ้นส่วนกัน แล้วมาเปิดตรงนี้
อืม กันอ๋อครับคือเริ่มต้นคือพี่ชอบในการทำธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำธุรกิจด้านอาหารนะพี่เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
คือพี่เป็นคนที่ชอบ ถ้าเราทำแล้วมีความสุขเราจะไม่มีเหนื่อยค่ะ เราจะสนุกกับงานนะคะ
อ๋อคือ
เราจะไม่รู้สึกเบื่อ
เพราะเราชอบสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
ไม่ท้อกับมัน
ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากเอาง่าย
ค่ะแล้วก็ทำออกมาแล้ว แล้วมันก็ดีอะค่ะก็เหมือนกับว่าเรา
เราทำออกมาด้วยใจ อย่างนั้นฮะเห็นว่าพี่เปิดร้านในตอนนั้นเปิดปุ๊บมันคือเจอโควิดรอบสามเลย
ค่ะ เปิดวันที่แปดเมษา
ครับ
วันที่กรุงเทพที่เขาเจอโควิด
ท้องหล่อตอนนั้น
ใช่ค่ะวันนั้นพอดีเลยค่ะวันที่เปิดร้านเลย
ตอนรอบสามเลยอ่า พี่รู้สึกยังไงครับเหตุการณ์แบบนั้นเปิดร้านพอดีครับตอนนั้น
ตอนนั้นใช่ไหมคะตอนนั้นไม่คิดว่ามันจะยาวนานขนาดนี้
อืมรู้สึกว่าแป๊บเดียวมันก็หาย
ก็เหมือนทุกครั้งไงรอบหนึ่งรอบสองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่คิดว่ามันจะยาวนานขนาดนี้
ครับ อืมอืม
แล้วตอนนั้นก็รู้ว่ามันมีวัคซีนอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับรู้สึกว่าเดี๋ยวก็หายไป
ค่ะ แต่มันก็ยาวจนถึงตอนนี้ใช่ไหม แต่ก็ไม่ท้อค่ะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ไม่ท้อ เอออะไรครับที่พี่ทำให้พี่วิกฤตเป็นโอกาสในตอนนั้น
ค่ะ ถ้าตอนนั้นพี่เปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ลูกค้าที่หน้ามอกับลูกค้าตรงนี้ฐานลูกค้าคนละแบบกันนะคะ ที่หน้ามอแม่ฟ้าหลวงเด็กเขาจะบริการตัวเอง
อ๋อ
แล้วตรงนี้คือเราต้องบริการลูกค้า คือเราชินกับระบบตรงที่หน้ามอ
ครับ
แล้วเรามาตรงนี้ระบบเราไม่ได้ ถ้าลูกค้าเยอะเราจะเสียลูกค้า เพราะเราไม่ได้ระบบ
อืมอืม
แต่พี่พลิกตรงที่ว่าโอเค ลูกค้าไม่เยอะแต่ลูกค้ามาเรื่อยๆ
ครับ อืมอืม
ทำให้เราจัดระบบด้วยเซตที่ร้านด้วย แล้วก็ที่เปิดอยู่นะคะเพื่อต้องการเก็บฐานลูกค้าค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะตรงนี้ด้วยที่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้คือเราใหม่
ครับ ครับ
ใหม่สำหรับที่นี่นะคะ
ครับ
แต่มั่นใจด้วยรสชาติของอาหาร ด้วยรสชาติของฝีมือเชฟ แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างจึงกล้าที่จะมาทำตรงนี้ค่ะ
ครับ เปิด อีกหน่อยแล้วพี่พี่มีอะไรเสริมเข้ามาที่ร้านมีมีโปรเจกต์อื่นไหมครับนอกจากนี้ครับ
มีอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ จะดูตามสถานการณ์
ครับ
แต่ถ้าเรามีหนึ่งเมนูที่จะออกมาหนึ่งเมนูของพี่คือต้องต้องเป๊ะต้องให้เป็นนะคะ
ครับ ให้ให้รู้สึกว่าออกมาแล้วต้องลูกค้าต้องประทับใจ
ค่ะ
ว่าง่ายๆอย่างนั้น
ค่ะถ้าจะทำออกมาหนึ่งเมนูพวกเราต้องทำการบ้านกันเยอะว่าต้องรสชาติแบบไหนอะไรยังไงถึงจะโดนใจลูกค้าด้วยราคาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างค่ะ
ครับ อืม
เราต้องมาทำการบ้านหมดเลยค่ะ
ก็จะถามอีกสักนิดนึงครับว่าเวลามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตหรือในธุรกิจพี่มีมุมมองต่อปัญหานั้นยังไงพี่
ค่ะ พี่รู้สึกว่าพี่ยังโชคดีกว่าหลายๆคนนะที่เป็นผับเขายังไม่ได้เปิดเลย
อืมอืม อ่าใช่ใช่ครับ
แต่เราเป็นร้านอาหารนี้เรายังมีโอกาสได้เปิดพี่พี่จะคิดบวกพี่จะมองแบบ
อืม มองในมุมบวก
มองมุมที่เขายังด้อยกว่าเรา
ด้วยกว่าเราอ๋อ
แต่ถ้าเรามองมุมคนที่อ๋อแล้วทำไมถ้าเราไม่ใช่ราชการเราไม่มีเงินเดือนอะเรามาทำอย่างนี้คือ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
มุมลบเราก็จะติดลบอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมมองในมุมบวกให้มากขึ้นโอ้สุดยอดเลยครับช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจคนที่ดูรายการตอนที่ผมสัมภาษณ์พี่เนี่ยพี่รู้สึกมีความสุขในสิ่งที่พี่ทำบางคนนะหรือคนที่ทำธุรกิจเหมือนกันเจออุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายอยากให้พี่ให้กำลังใจหน่อยครับ
เราต้องสู้เราต้องมองมันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
ครับ ครับ
ณตอนนี้เรามองว่าถ้าเราขายไม่ได้เราก็มองเพื่อนๆคนอื่นเขาก็ขายไม่ได้เหมือนกันต้องมีวิธีว่าเรา
ครับ
ทำยังไงให้เราอยู่ได้
อืมอืม
เราอาจจะทำ Delivery ทำทุกอย่างเพราะตอนนี้ช่องทางมันก็เยอะ
อืม
ค่ะเราก็
อย่าไปท้อกับมัน
อย่าค่ะเราค่อยๆปรับไป
อืมครับ
ปรับตามสถานการณ์
ปรับตามสถานการณ์อ๋อนี่สุดยอดครับพี่ให้เราให้เราใจว่าเราปรับตามสถานการณ์และอย่าไปท้อกับมันนะครับส่วนสุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับว่าร้านพี่ตั้งที่ไหนของที่เชียงรายนี้ครับ
ค่ะ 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 ตั้งอยู่ที่ตลาดล้านเมืองค่ะโซนไนท์วิลเลจค่ะอยู่ตรงหน้าร้านเบียร์สดค่ะถ้าเขาเปิดร้านเบียร์จะอยู่หน้าร้านดนตรีสดเลยค่ะร้านเปิดทุกวันค่ะ
ครับ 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 ครับกี่โมงครับพี่
สิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบสามค่ะ
อ๋อถึงห้าทุ่มเนาะไม่มีหยุดเลยใช่ไหมพี่
ยี่สิบสามนาฬิกาห้า เปิดทุกวันค่ะ
แล้วเราสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ก็ได้เพจอะไรพี่เพจอะไรครับ
ค่ะ ชื่อตามนี้เลยค่ะชูชิโคจิแอนราเมง
อ๋อ สาขาสอง
สาขาสอง
เข้าไปดูได้นะครับเบอร์โทรแล้วครับพี่พี่ฝากฝากหน่อยครับเบอร์โทรเผื่อเขาโทรมาสอบถามครับ
ศูนย์แปดเก้า ห้าห้าห้า สี่สามสามค่ะ
โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับว่าร้านอยู่ที่ไหน
ดูรีวิวลูกค้าในเพจได้ค่ะ
อ๋อเพจได้ครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
เป็นยังไงหน้าตาอาหารเป็นยังไงราคาเป็นยังไงที่ร้านมีบริการส่งฟรี
นะฮะ อ๋อ อ๋อส่งฟรี
ห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลเมตรส่งฟรีอ๋อ
ค่ะแต่ขั้นต่ำสามร้อยบาท
อ๋อขั้นต่ำสามร้อยบาทห้ากิโลเมตรคือส่งฟรี
ค่ะ ค่ะ Delivery มี Grab มี Panda เข้าไปดูได้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าไปดูได้
ค่ะ
อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ภาคใต้นะครับอยู่ภาคกลางนะครับถ้าได้มาเดี๋ยวเปิดประเทศแล้วนะครับผ่อนคลายหลายๆอย่างให้เข้ามาในเชียงรายนะครับแวะร้านนี้ก่อนนะครับร้านนี้นะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่น่ากินมากๆแล้วบรรยากาศก็ดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ
พี่นกนะครับที่เสียเวลามาคุยกับน๊อตตี้
ค่ะ
ทอล์คนะครับอย่าลืมนะครับว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับอย่าลืมนะครับมากันเยอะๆนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ